เงี้ยค่ะ คือวัดไม่ได้มีงบ ไม่ได้เบิกจากส่วนราชการอะไร แต่วัดก็ให้ใช้พื้นที่ในการมาพักพิงได้ ชาวบ้านก็ขออาศัยที่วัด เนื่องจากว่าก็อยู่กันได้ดีกว่าไปอยู่บ้านแล้วกังวลนอนไม่หลับกลัวจะไม่ปลอดภัย
ได้ความกรุณาจากเจ้าอาวาสที่วัดค่ะ
ก็สบายใจขึ้นไหมล่ะ
ค่ะ ก็ดีดีกว่าอยู่ตรงนั้นนอนอย่างหวาดระแวงค่ะอย่างนี้ก็ได้มาพักพิงที่วัดก็ถือว่าดีกว่าที่อยู่ที่บ้าน
ดีกว่าที่อยู่แถวแถวชายแดนเนาะมันใกล้กว่าเนาะ
ค่ะ ตรงนั้นมันใกล้แล้วเราก็ระแวงตลอดเวลานอนไม่หลับค่ะ
ด้านพระครูศรีสุนทรสรกิจท่านเจ้าอาวาสวัดและท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอลำดวนนะคะท่านก็บอกว่าเฉพาะตึกตึกเดียวจะรองรับได้ประมาณสองร้อยกว่าคนมีสามสิบห้องติดแอร์ทุกห้องมีศาลาการประเรียนรองรับได้อีกหลายร้อยคนก็ศาลาเนี่ยค่ะมันจะมีศาลาอีกหลังหนึ่งที่วัดบอกว่าตรงนี้เตรียมไว้เลยพร้อมสำหรับเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ว่าชำนาญชื่นตาก็เลยบอกว่าเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์รับมือรองรับผู้อพยพหากมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอีกเนื่องจากยังไม่มีใครไว้วางใจและตอนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้ส่วนหมู่บ้านตามแนวชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอพนมดงรักที่ติดด้านปราสาทตาเมืองทมและปราสาทตาควายตอนนี้ก็เร่งซ่อมแซมสร้างหลุมหลบภัยตาม